Harley Davidson Sportster 48 ยอดนิยมเลยนะครับ คันนี้ปี 2019 วิ่ง 4,800 กิโลเท่านั้น วิ่งโคตรน้อยเลย ของแต่งชิ้นแรกนะครับแฮนด์แต่ง Harley Davidson ขับขี่ยกขึ้น ขับง่ายขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็กรองยอดนิยมเลย Screaming Eagle Crash Bar จากศูนย์มีมาให้เรียบร้อยแล้ว 2 ฝั่งใหม่โคตรๆนะครับมาดูท่อนิดนึงนะครับ ท่อ Van and High Big Radius Black นะครับ เสียงโคตรลั่น เดี๋ยวมาฟังตอนหลัง Sissy Bar Harley มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมาด้านนี้นิดนึง ป้ายทะเบียนอยู่ด้านข้างพับได้นะครับ ใช้งานได้เลยดูตัวเครื่องฝั่งนี้นิดนึงนะครับ สีแดงตัดกับสีดำโคตรหล่อเลยนะครับสีนี้ ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เลขไมล์ 4,893 กิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ โอ้โหเสียงเร้าๆนะครับ เป็นไงดูดันนะครับ ราคานะครับเราขายเพียง 569,000 บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยพิเศษ 4 ปี 4.5% 5 ปี 5.5 นะครับ ใครสนใจโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ